สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านวันอาทิตย์ที่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ หลังจากเสร็จบรรยายมาจากจังหวัดหนองคายแล้วให้ท่านเกษม ศิริพัฒนกุล ท่าน สหกรณ์จังหวัด มุ่งหน้าเดินทางกลับมาสู่ ถ้ำ คือสวนไผ่หวานลงด่วนสวนบางนาเป็นเกรียงไกร อยู่ในระหว่างเดินทาง ระยะทางเกือบ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงครึ่ง ไปชั่วโมงเศษๆได้ยิน พอดี ทางโคยุหะขอนแก่นสาขาขอนแก่นเป็นพนักงาน บอกว่ามาทาพบผมว่าสั่น ว่าสิมาขอโทษที่ได้ผิดพลาดไปเออมันว่าอย่างดอกคนให้อภัยกัน ถ่ายอยู่หันละเดี๋ยวก็ไป บอกแล้ว อันใดควร อันผิดน่ะแต่ว่าไอ้สิ่งที่บ่ควรเลยคือมาตอบโต้ ให้พนักงานออกมาตอบโต้คอมเมนต์ ที่ เอฟ ซี ผมหรือว่าที่ ชาวบ้านเขาได้เห็นเขาก็ได้เขียนคอมเมนต์ลงไปตามความรู้สึกของเขาล่ะครับ แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็บ่ได้คิดว่าสิมาไว้แบบนี้ดอกว่าต้องการดอกว่าสิออกมาขอโทษว่าขอโทษอ่ะ แต่ว่าความจริงก็คือความจริงกันละ บอกว่าถ่ายอยู่หันละอีกสองชั่วโมงผมฮอดบ้านสนองให้ผมบรรยายเสร็จก่อน ขอบคุณท่านเกษม ท่านสหกรณ์จังหวัด หนองคายขอบคุณ ประธานสหกรณ์ ต่างๆร่วมทั้งหมดมือนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน ที่ได้มาฟังผม แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับขบวนการสหกรณ์ เกี่ยวกับธรรมาภิบาลการมีธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสหกรณ์ เออ หลายเรื่องครับ รวมถึงแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในการทำมาหากินนั่นแหละเฮ็ดจังไดสหกรณ์นอกจากว่าต้องไป ทำมาหากินบนปล่อยเงินกู้กันปล่อยเงินกู้ก็เท่ากับสร้างภาระหนี้สินให้สมาชิกกันละเฮ็ดจังไดเขาสิหาอาชีพให้สมาชิกเขาอยู่แบบยั่งยืนได้ เออ เอาวนกลับมาเว้าเรื่อง โคโยหะขอนแก่น ไอตัวโคโยหะขอนแก่นนะครับ บ่ควรสิควรสิ ควรสิ อ่าหาทาง หาทางยุติการเผยแพร่ภาพของผมนะตั้งแต่เมื่อวานนี่คือหาแนวทางหาวิธีการ แต่ว่าสมสงสงสัยว่าคง คงสิล่องล่องเบิ่งว่าการตอบโต้ อยู่ใน เฟซบุ๊ก อยู่ในโลกโซเชียลมันสิเป็นมันสิยุติได้บ่บ่ยุติดอก ถ้าปล่อยไปก็เบาบางลงไปเองแต่ว่าที่ท่านตอบมาถือบ้างผิดแน่ ขัดกับความรู้สึกของชาวบ้านนะมันก็เลยเฮ็ดให้ แทนที่กระแสสิเบาบางลงมานี่นี่ล่ะเป็นบทเรียน แห้งตืมเข้าไป ย่นน้ำมันเข้าไปกองไฟอีก เออแห้งหลายเป็นเรื่องเป็นเล่าวหลายขึ้นมาอีกแทนที่สิได้แก้หน่อยๆไปเนี่ยไปไม่แก้หลายๆขึ้นหลายขึ้น ไอ้ความผิดเล็กๆน้อยๆซะหน่อยมัน ก็เป็นอย่างดอกความผิดของเซลล์นะผมนี่ละบังเอิญเจอกับผมผมก็เอาข้อเท็จจริงขึ้นมาเว้า มันเป็นเรื่องจริงเนาะบ่ได้เสกสรรปั้นแต่งเนาะ คันผมเสกสรรปั้นแต่งเนี่ยนะ เอาเรื่องเท็จมาเว้าสู่สังคมฟังตัวผมเนี่ยจะเป็นกลายกลายเป็นผู้เสียเสียเอง สิถูกสังคมลุ่มมาน้ำผมเองคันผมเอาเรื่องเท็จขึ้นมาเว้านี่เอาเรื่องจริง พอเอาเรื่องจริงมามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมากัน แก้ไขซะ ไม่ยากดอกแก้ไขนะ ว่ามีผู้ใดดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมก็ไม่ได้ว่าผมดีร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็มีบะขาวบ้างเขียวบ้างเทาบ้าง เออถ้าเอามาแก้ตัวเพื่อเสียเอาตัวให้มันดี ให้ให้ให้คนอื่นมองเจ้าของว่าดูดีนะคิดผิดถนัดเลย คิดผิดมาก อ่าก็ต้องขอบคุณยังไม่ได้คุยกันหรอกว่าผู้ใดที่มาเนี่ยก็รู้จักแต่ว่ามาถ่ายอยู่บ้านผม อีกประมาณห้านาทีนะผมน่าจะฮอดบ้าน อ่า อันนี้เฮ็ดน้ำนี่อันนี้เฮ็ดน้ำปกติว่าจะไปเบิ่งด่าน ว่าจะไปหาเราเบิ่งด่านแต่ว่าขับรถมากับบ่พ่อได้ล่ะ ผมขับรถมาจาก หนองคายออกจากหนองคายประมาณ เที่ยงครึ่งเที่ยงสามสิบ เที่ยงสี่สิบผมผมขับรถมา ออกจากหนองคายเที่ยงสี่สิบ ว่ามีด่านจักด่านเห็นเขาก็บอกว่ามีด่านเออบ่พอจักด่าน เออ หรือว่าวันอาทิตย์มื้อนี้หยุดบ่เหรอ บ่หาจับกินดีบ่มื้อนี้ อ้าวนี่แหละครับเว้าเรื่อง เล่าข่าวข่าวต่างๆเกิดขึ้นในสังคมอ้าวมี มีข่าวดีมันมีรายการรายการหนึ่งสิว่าสิให้ผมไปจัดรายการว่าซั่น ถ่ายทอดทั้ง Facebook ก็ได้ทั้ง YouTube ก็ได้ว่าซั่นเออเอาสนใจอยู่เดี๋ยวสิประสานงานไป เพราะว่าก็สิได้จัดคันมันจัดเป็นจัดเป็นรายการก็สิได้จัดซุมื้อนะว่าเป็นหยัง เออว่าสิมีสิออกค่าใช้จ่ายในการถ่ายทอดสดให้เออก็ดีขึ้นกันนะหาคนมาแบ่งเบาปกติเจ้าของเฮ็ดใจอยู่ผู้เดียวเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ครับ บ่รู้ว่าเบื้องหลังการพูดคุยกันที่เป็นยังไงแต่ว่าผมก็ยังฮักอีซูอยู่คือเก่ายังอยากยังอยากใส่อยากหยังอยู่คือเก่านั่นล่ะอีซูน่ะ เออยังอยากใส่อยู่คือเก่า เออก็บ่ได้ว่าสิไปเอาอย่างอื่นดอกแต่ว่าสิ่งที่มันบ่ถูกต้องเขาก็ต้องเว้าถึงสิ่งที่มันบ่ถูกต้อง ถ้ามันถูกเฮ็ดไปคือจังตั้งด่านล่ะถ้ามันตั้งถือกันตั้งถูกต้องก็ตั้งไปไม่บ่ได้ว่าดอกไม่บ่ได้ว่าแต่ว่าคันตั้งบ่ถือกัน ธรรมดาไอ้คนที่เสียผลประโยชน์เท่านั้นคนที่ออกมาคัดค้านผม เอาสิฮอดบ้านน่ะสิเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านแล้ว เนาะขอยุติการถ่ายทอดก่อนเอาขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ